ครับสวัสดีครับผมแอด kiedtisak-g4z หนุนนะฮะสำหรับคลิปนี้ห้องแต่งตัวนะครับห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวที่ผมใช้จริงนะฮะก็จะมีเสื้อผ้าอยู่ครบทุกสไตล์เลยนะฮะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับช่วงนี้ก็คือผมจะหยุดแล้วนะครับคือจะคิดหนักมาก เวลาที่จะเอาอะไรเข้ามาเพราะว่ามันมีอยู่ครบแล้วแล้วก็เยอะแล้วนะฮะ <laughs> ต้องเป็นของที่เราถูกใจจริงๆอ่ะนะครับเอออย่าง ถามว่าทำไมต้องมีครบทุกสไตล์นะครับบางทีอ่ะเราเห็นคนแต่งตัวที่ออกแนววินเทจนะครับเราก็อยากที่จะแต่งแบบวินเทจบ้างนะฮะแล้วก็เสื้อผ้าที่คนเขาออกมาโชว์นะว่าเออมันเป็นของหายากอย่างงู้นอย่างนี้นะครับหรือเสื้อผ้าที่มันราคาที่มันเออสูงๆนะเราก็อยากจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การแต่งตัวของผมเนี่ยมักจะ ผสมผสานนะครับคือเราชอบอะไรเราก็หยิบมาใส่นะ ให้มันเป็นสไตล์วินเทจนะครับแต่ไม่วินเทจแบบจ๋าๆนะฮะคือบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ชอบนะครับ <laughs> เราเราจะใส่อะไรเนี่ยคือเราต้องชอบไม่ใช่คนอื่นชอบแล้วเราไปแต่งตามอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ใช่นะครับอ่ะนะบางอย่างนะครับเราก็เก็บไว้บ้าง ที่เป็นของที่มัน วินเทจจริงๆอ่ะอย่างเช่นกางเกงขากระดิ่งแล้วกันนะฮะขากระดิ่งไม่ค่อยใช้กันแล้วนะฮะทุกวันนี้นะครับ อ่ายุคไหนนะฮะ <laughs> น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ไปแล้วนะครับอ่ะขากระดิ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขาเนี่ยจะโตๆนะฮะ อ่ะนะครับเพื่อนๆสงสัยไหมฮะเออเนี่ยผมมีดีให้แล้วกันนะ <laughs> ผมมีอะไรดีๆให้แล้วกันเข้ามาชมคลิปแล้วนะครับเอ๊สงสัยไหมนะว่าขากระดิ่งเนี่ยทำไมตอนนี้คนไม่ค่อยใช้กันนะครับ แล้วกางเกงขากระดิ่งเนี่ยมันเป็นของผู้หญิงหรือผู้ชายนะ <laughs> คือบางยุคอะเพื่อนเขาไม่ได้แยกนะครับเอออย่างเช่นรีวายอะนะยกตัวอย่างง่ายๆรีวายขากระบอกอะเขาไม่ได้แยกผู้หญิงผู้ชายนะครับคือผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับในช่วงที่รีวายออกออกมาในยุคแรกๆอ่ะนะฮะ <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับกางเกงขากระดิ่งก็เหมือนกันนะครับเออบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นของผู้หญิงนะ คือในยุคยุคหนึ่งอ่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาก็ใส่ขากระดิ่งกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเดินเข้าไปในร้านวินเทจเนี่ย เราอาจจะไม่เจอของผู้ชายเลยนะทำไมมีแต่ของผู้หญิงคือยุคยุคนั้นอ่ะก็แต่งกันอย่างนั้นนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะกางเกงเสื้อนะครับเสื้อก็เอ่อแปด โทษนะฮะเจ็ดศูนย์นะครับก็จะเป็นทรงสั้นๆนะฮะเหมือนเอวลอยๆอ่ะเสื้อยืดสั้นๆนะฮะ ก็ เอ่อ ก็แต่งกันอย่างนั้นถ้าผู้หญิงผู้ชายนะครับแต่ยุคนี้เขาจะตีเป็นของผู้หญิงไปนะฮะ เออนะครับ เจ็ดศูนย์พอแปดศูนย์ก็คือมันจะเสื้อทรงมันจะยาวๆสมส่วนเริ่มสมส่วนแล้วเก้าศูนย์ก็สมส่วนนะฮะเหมือนเสื้อปัจจุบันที่ใช้กันอยู่นะครับมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อน <laughs> สำหรับผมนะครับเอออันนี้โครมฮาร์ดเนาะ อ่าผมก็ใส่อยู่เหมือนกันนะครับโครมฮาร์ดโครมฮาร์ดแบบเก่าจริงๆอ่ะนะ เก่าแบบรุ่นเก่าๆมากอ่ะนะครับเนี่ยนะเก่ามากแล้วนะครับ ตะเข็บขึ้นตะเข็บแล้วนะฮะ เออนะครับ สำหรับเอ่อเวลาเราไป เอฟ เสื้อผ้านะหรือว่าเราไป เหมือนกับเข้าไปในตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือบาง โดยเฉพาะเสื้อผ้าเก่าๆนะครับคือมันต้องอยู่กับมันสักพักหนึ่งอะนะ <laughs> บางทีเราไม่เห็นอะเออนะครับเสื้อเสียหายเยอะนะครับ มีนะฮะที่เสียหายนะครับแต่ว่า บางครั้งบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นธรรมดานะครับของ สไตล์นะ <laughs> เสียหายเดี๋ยวหยิบเสียหายให้ดูนิดนึงนะฮะ เอมันเสียหาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะ คืออันเนี้ยเออมันมีที่แบบ จงใจเสียหายนะ <laughs> กับเสียหายจริงๆอันเนี้ยคือผมหยิบที่แบบเสียหายจริงๆให้นะฮะเออนะครับ <laughs> คือมันขาดนะฮะ อันเนี้ยคือคือจงใจแหละนะครับจงใจทำให้ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ก็คือมันมีขาดเพิ่มด้วย <laughs> มีขาดเพิ่มด้วยเนี่ย เออ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ไปมันก็ขาดนะครับ แต่ถ้าขาดเองจริงๆเนี่ยก็คือแสดงว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันมันเก่าแล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะผุพังนะ นะเราใส่ไปเนี่ยถ้าเกิดขาดตรงนี้เป็นไงฮะ <laughs> แย่นะครับขาดตรงนี้แย่เลยนะฮะ เออนะครับ แล้วทำไงฮะ <laughs> คือมันใส่ได้นะครับมันใส่ได้แหละนะฮะขาดที่เป้าเลยอ่ะมันก็ใส่ได้นะครับก็เราใส่บ็อกเซอร์ไว้ข้างในนะครับ หรือก็จะมีอีก ประเภทหนึ่งนะฮะ คือถ้าขาดเยอะจริงๆอ่ะผมก็ใช้นะไม่ใช่ผมไม่ใช้แต่ผมจะใช้นี่ใส่ไว้ข้างในนะครับ อันนี้ใส่ไว้ข้างในนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ ใส่ไว้ข้างในเลยนะครับนี่ของผู้ชายนะฮะ <laughs> มีอันนี้ด้วยนะ มีอันนี้ด้วยนะครับ เออนะครับใส่ไว้ข้างในแล้วก็คือมันไม่จะไม่เห็นเนื้อหนังเรานะครับถ้าเกิด เออกางเกงแบบมันมันจัดจริงๆอ่ะนะฮะอยากแต่งตัวแบบแสบๆจี๊ดๆจริงๆอ่ะนะ เออนะครับ ก็คือกางเกงเนี่ยบางครั้งเขากัดสีนะฮะ เขากัดสีแล้วมันทำให้กางเกงเนี่ยมันผุนะแต่ถามว่ามันสวยไหมมันสวยครับ กางเกงเนี่ยเขากัดสีแล้วมันผุมันสวยนะโอกาสที่เราแบบ ไปใส่แล้วเนี่ยมันจะขาดแบบตรงไหนก็ได้อะ <laughs> คือมันผุแล้วเราไม่ไว้ใจเลยนะฮะเนี่ยนะครับอย่างมีมีขาดตรงเนี้ยนะ เราก็ใส่พวกบ็อกเซอร์ไว้ข้างในนะครับ <laughs> แต่ก็คือไม่ค่อยใช้หรอกนะฮะไม่ค่อยใช้ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแต่งตัวนะครับคือออกแนววินเทจเนี่ยน้อยมากนะก็จะแต่งแบบ เออชอบแบบ เสื้อผ้าใหม่ๆนะครับใส่แบบยุคเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าแบบ วินเทจ ปีลึกๆนะก็ไม่ค่อยจะเก็บนะ ไม่ค่อยจะเก็บหรอกนะครับ จะชอบชอบแต่งแบบแนวร็อกร็อกนะครับ <laughs> อย่างเงี้ยก็คือน้อยอ่ะที่ใส่แบบนี้นะฮะ วันนี้ก็คือไปเห็นเขาแต่งวินเทจขายมอเตอร์ไซค์นะคนขายมอเตอร์ไซค์เก่าๆอ่ะนะครับแล้วก็แต่งแบบวินเทจเออเราก็เห็นว่า อยากแต่งบ้างแต่ไม่ถึงขนาดของเขานะฮะ <laughs> ทรงผมอะไรวินเทจหมดเลย <laughs> ทรงผมยาวๆแสกกลางแล้วก็แล้วก็เคียมเคียมไหล่อ่ะนะฮะแสกกลางเคียมไหล่อ่ะนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อไว้ใน เอ่อวินเทจนะครับ เออนะมันก็เป็นสไตล์ของใครของมันอ่ะ นะ เอ่อของผมเนี่ยก็คือ เวลาเราเน้นว่าเราไปไหนมากกว่านะครับเน้นว่าเราไป ไปตลาดไปถ่ายคลิปในตลาดไปถ่ายคลิปน้ำตก อะไรอย่างเงี้ยนะเราไปไหนเราจะแต่งยังไงนะครับ เอ่อไปเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่แจ็คเก็ตสำหรับเข้าป่าผมจะเน้นอย่างนั้นมากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์ของผมไม่จำเจนะครับ <laughs> คือบางครั้งเนี่ยจากประสบการณ์นะครับถ้าเราไม่เลือกรองเท้าเนี่ยเราเข้าป่ารองเท้าก็พังถูกไหมฮะใส่ ใส่ต้อง เลือกรองเท้าที่มันเออทนกับหินน้ำตกได้อะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้ ไม่ปวดเท้ารองเท้าจะได้ไม่เสียหายนะครับ แนวฮิปฮอปนะก็มีบ้างนะครับ ฮิปฮอปเนี่ยอย่างหมวกอันเนี้ยนะครับ หมวกอันเนี้ยออกแบบแนวฮิปฮอปเนาะ นะครับ คือ บางคนชอบอ่ะ ใบใหญ่นะผมเองก็ชอบนะครับเวลาใส่เนี่ย แต่ผมบอกได้เลยเวลาขึ้นรถมันชน <laughs> ใบใหญ่เนี่ยนะมันมักจะชนนะผมมักจะใส่ใบใหญ่นะครับตรงนี้ก็เรียกใบมันฮะใบของหมวกนะครับมีใบใหญ่กับใบเล็กนะฮะอย่างนี้นะครับใบเล็กนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบใส่ <laughs> อันนี้ใส่น้อยใช้น้อยนะครับแต่งคือเป็นออกแนววินเทจอ่ะเป็นผ้ายีนนะครับ อ่ะหมวกก็ อยู่ในห้องนี้นะครับเสื้อยืดก็จะอยู่อีกห้องหนึ่งนะแล้วก็กระเป๋าก็จะอยู่อีกห้องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้จะคิดหนักมากถ้าจะเอาอะไรเข้ามาเพราะว่ามันมันเยอะแล้วก็ผมเองก็มันเหนื่อยนะครับ กับ เสื้อผ้าทุกวันเลยเพราะเราใช้ทุกวันนะครับแล้วก็ต้อง ต้องแบบมานึกอะว่าเราต้องจะใส่อะไรดีนะครับเราจะแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้แนวนั้นแนวนี้ แล้วเราต้องมานึกอะว่าเอ๊ะกางเกงเราอะมันมีหรือเปล่ามันมีตัวไหนบ้างที่จะแต่งตัวแนววินเทจอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ ก็ก็แล้วก็ต้องซักนะทำความสะอาดก็มาจัดห้องนะยัง ยังมีตากอยู่ข้างนอกเลยนะครับนี่ก็ดึกแล้วนะ <laughs> ก็คือต้องมาจัดห้องแต่งตัวอยู่ตลอดนะครับรองเท้า ตอนนี้รองเท้าเนี่ยมักจะเอาใส่ใส่ถุงไว้นะครับ ห่อถุงเอาไว้นะฮะเพราะว่า ฝุ่นมันเยอะนะครับ หยิบรองเท้ามาเนี่ยวันก่อนหยิบรองเท้าคู่ที่เราไม่ค่อยได้ใช้ทีนี้ฝุ่นมันจับเยอะอ่ะ <laughs> ผมก็เป็นอย่างนี้อีกนะครับถ้าเกิดฝุ่นจับเยอะสกปรกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ใส่อ่ะบางคนไม่ค่อยแคร์ใช่ไหมรองเท้าสกปรกก็ไม่เป็นไรแต่ผมเองเนี่ยก็คือ หยิบมาแล้วเนี่ยมัน มันฝุ่นจับแล้วเราก็หงุดหงิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอาถุงห่อใส่หมดเลยนะครับ เนี่ยยังมีบ้างนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ถุงนะ นะครับแล้วก็คือรองเท้าเนี่ยมันซักแล้วมันซักยากอ่ะมันใช้เวลานะครับ ที่จะแห้งนะ ใช้เวลามากนะครับ อ่านะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องแต่งตัวของผมนะครับหมวกก็มีอยู่ประมาณนี้หมวกใช้ไม่เยอะนะครับมีอยู่ เอ่อสองสี่หก ก็ประมาณสิบใบนะ <laughs> หมวกก็ประมาณสิบใบนะครับ ไปเจอแล้วบางที เรา ไม่ได้ตามใครอ่ะคือซื้อของเนี่ยบางทีไปเจออ่ะนะเดินผ่านไปเจอแล้ว หรือบางทีเบื่อเบื่อเซ็งๆเดินเข้าไปดูเล่นๆ <laughs> เป็นอย่างนี้ไหมฮะคือไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าไปหาหมวกแบบไหนนะครับหรือเปิดโซเชียลบางทีก็ ไม่ได้ตั้งใจว่าเออจะหาหมวกแบบนั้นแบบนี้หรือตั้งใจไปก็บางทีไปเจอหมวกอย่างอื่นไปเจอของอย่างอื่นแล้วเฮ้ยมันสวยดีราคาไม่ได้แพงมากนักเขาลดราคาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ ซื้ออีกนะซื้ออีก อ่ะนะครับ เออเราก็ เราก็ดีใจนะที่แบบ มันไม่เบื่อไม่เซ็งอ่ะนะในการแต่งตัวนะครับที่จะทำคลิปนะแต่ว่าสไตล์หลักๆเนี่ยก็ออก จะออกแนวแบบล็อกๆนะครับขาเดฟอะไรอย่างเงี้ย slim fit อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> แนวคนใต้นะครับออกแนวแบบล็อกๆไปนะฮะ เออนะครับแต่เราก็ชอบดูนะครับผมเองเนี่ยผมก็ชอบดูเวลา เห็นคลิปเห็นอะไรเนี่ยชอบดูการแต่งตัวของคนด้วยนะครับไม่ใช่ดูเฉพาะเนื้อหานะฮะ บางทีเนี่ยเราก็เอ๊ะคนนั้นคนนี้แต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้เราชอบดูนะเราชอบดูการแต่งตัวของเขานะครับเออนะฮะ แล้วก็ มันทำให้ไม่เบื่อไม่เซ็งเนาะมันทำให้ไม่เบื่อไม่เซ็งนะครับ เออกางเกงบางอย่างเนี่ยก็คือมันแกล้งเก่านะเพื่อนๆอ่ามัน คือมันเก่านั่นแหละนะครับ มันเก่านั่นแหละแล้วก็ มันไม่ได้เก่ามัน มันแบบเขาทำมาแบบแกล้งเก่าแล้วอะนะแกล้งเก่าอยู่แล้วแล้วก็อายุมันก็ใช้ได้แล้วแหละนะหรือใหม่ก็ไม่รู้ <laughs> เออ ผมว่าน่าจะอยู่เจ็ดศูนย์น่ะเก่าจริงฮะตัวนี้นะครับ อ่านะแล้วเนื้อผ้าก็เก่าแต่มีบางส่วนนะ อ่ะอันนี้เก่าจริงนะฮะเก่าจริงนะครับบางส่วนก็คือยังใหม่อยู่พวกโลหะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีโลหะนะฮะ คือหรือหรืออาจจะปีลึกกว่านั้นด้วยซ้ำอ่ะมีอันเนี้ยนะมีอันเนี้ยอันเนี้ยนะครับ ตรงด้านหลังอ่ะนะ เหมือนกับรีวายรุ่นแรก <laughs> เออน่าจะยุครีวายรุ่นแรกหรือเปล่านี่มีนี่นะฮะ นะครับ อืมนะฮะ สีมันค่อนข้างเก่านะครับแต่ว่าพวกด้ายพวกตะเข็บยังใหม่อยู่นะฮะ อ่ะเรื่องสีสีชมพูนิดหนึ่งแล้วกันนะ ไปได้เรื่อยๆ <laughs> เออสีชมพูของผู้หญิงหรือเปล่านะครับก็ไม่ใช่นะฮะมี ก็ไม่ใช่หรอกนะครับว่าจำเป็นว่าเออสีชมพูจะต้องเป็นของผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะครับคือมันเล็กน้อยอ่ะ <laughs> มันเล็กน้อยอ่ะมันแค่แบบเส้น สีชมพูม่วงอะไรอย่างนี้นะครับมันแค่แบบเส้นๆมันอ่ะ เล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็ไม่จำเป็นนะฮะขึ้นอยู่กับ เออเราจะแต่งยังไงนะฮะ อ่ะนะครับส่วนมากเลยก็จะใส่นะครับ กางเกงขาดขาด นิดนึงนะ จะไม่ค่อยใส่แบบเรียบๆอ่ะอย่างตัวนี้ก็ได้ก็คือขาดขาดนิดนึงนะฮะ ขาดขาดนิดนึงนะครับแล้วก็รองเท้าก็จะเป็น จะชอบใส่หุ้มข้ออะไร อะไรพวกนี้นะครับ เอ่อเสื้อ ถ้าไปข้างนอกเนี่ยผมจะมีแจ็คเก็ตนะฮะตัวนี้ก็ใช้บ่อยนะครับถอดง่ายนะครับ ถอดง่ายแล้วก็ไม่ร้อนผ้าบางนะครับ บ้านเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือเราใส่เสื้อยืดไว้ในตัวแล้วนะครับแล้วก็ มันก็ ถ้าใส่แบบแจ็คเก็ตหนาๆเนี่ยบางวันมันจะร้อนนะครับ แล้วก็คือมันถอดง่ายนะใส่ง่ายนะครับไม่รัดตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ นี่ฮะ แดดร้อนจัดๆก็คือคลุมดึงมาคลุมบังแดดได้นะครับ แล้วที่คลุมไม่ร้อนนะครับ คือแจ็คเก็ตถ้าเกิดกันหนาวจริงๆกันฝนจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นที่คลุมเนี่ยก็อาจจะเป็น แบบ แบบขนสัตว์เลยนะครับ อันนี้ก็คือโอเคอยู่นะใช้บ่อยมัน สะดวกสบายนะครับ ซิปนะ โอเคนะครับก็คิดว่าพอประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้มาคุยทักทายเพื่อนๆนะครับโอเคสวัสดีครับ